ก็คลิปนี้ค่ะ เป็นคลิปขอบคุณกำลังใจนะคะขอบคุณกำลังใจ จากทุกที่ทั้งในบีบีนะคะ ใน Facebook ใน IM Talk แล้วก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคน ที่ให้กำลังใจเปิ้ลมาตลอดค่ะ แล้วก็ที่สำคัญขอบคุณกำลังใจนะคะ จากเจออยนะคะ จากแบมแล้วก็จากเพื่อนๆจากตองด้วยจากเหล็กจากทุกคนเลยจริงๆ ขอบคุณมาก แล้วก็ขอบคุณกำลังใจจากแมทนะ แมทที่ส่งกำลังใจจากออสเตรเลียมาขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ ถ้าวันนั้นเปิ้ลไม่ได้แมทเนี่ย เปิ้ลก็ไม่รู้ว่าวันนี้เปิ้ลจะเป็นยังไง แมทเป็นผู้ชายที่ทำให้เปิ้ล เปลี่ยนความคิดได้ คนหนึ่งเหมือนกัน ขอบคุณนะคะ ขอบคุณแมทมาก ขอบคุณทุกข้อเสนอ แล้วก็ขอบคุณทุกคำพูดที่ให้กำลังใจเสมอมา ตอนนี้ยอมรับว่ามีเรื่องเครียดเยอะเยอะมาก เรื่องส่วนตัว เรื่องเรียน เรื่องงานหลายเรื่องมาก จนบางทีหาทางออกอะไรไม่ได้ ก็ เครียดเครียดหนักพอสมควรก็ยังดีที่ยังมีกำลังใจจากเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมาก ขอบคุณจริงๆ ยังไงก็ ถ้ามีโอกาสได้ตอบแทนก็จะตอบแทนนะคะ ขอบคุณมากค่ะ